สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ลูกอีสานพรานจําเป็นครับผม มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับผม มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มาเอาแนวไปไว้ มาเอาในไปหว่าน มาเอาแนวขี้คร้านไปไว้ถ้านอนเว็นเด้อครับเด้อ ไป ไปเบิ่งกันไป นี่ครับ อีกอย่างหนึ่ง อันนี้เป็นพะยูงครับผม ไม้พะยูงหรือไม้ยูงเฮานั่นนะครับพ่อแม่พี่น้อง ไม้พะยูง ปลูกแบบถี่ๆ ไม่รู้ว่าสิยังจักต้นบ่เนาะครับเนาะ ไม่รู้ว่าสิยังจักต้นบ่ แซมไปกับหญ้าเนี่ยครับ หญ้าหวหญ้าหวานอิสราเอลครับผม หญ้าหวานอิสราเอล เดี๋ยวสิเอาไปปลูกเลี้ยงตั๊กแตนอยู่ครับ ไปปลูกให้ตั๊กแตนกิน เดี๋ยวสิหากระสอบมาใส่ ตัดใบให้งัวน้อยครับผมพ่อแม่พี่น้อง ลูกอีสานพรานจำเป็นครับผม ข้างๆกันก็จะเป็นยางนา นี่ครับ ไม้ยางนา ยางนาปลูกชิดๆกันไว้ครับผมนี่ ห่างกันเมตร เมตรกว่าๆเมตรห้าสิบประมาณนั้นแหละครับ ต้นยางนาครับผม เดี๋ยวสิได้เอาเชื้อเห็ดมาใส่ครับผม เชื้อเห็ดมาใส่มีโอกาสสิได้เก็บเห็ดแกงอยู่ครับ เชื้อเห็ดระโงกมาลงเนาะครับเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอานี่แหละครับยางนา อายุประมาณสองปีถึงสามปีสามปีที่ไปประมาณสามปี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 ประมาณนี้เนาะครับเนาะเป็นแถวนี่ครับ เป็นแถวยาวไปนี่พร้อมกับต้นมะพร้าวครับผมเป็นมะพร้าวน้ำหอมครับผมมะพร้าวน้ำหอม นี่ครับ อันนี้ก็กรีดนะครับเด้อกรีดครับกรีดไปแล้วกรีดเพื่อให้กอหนทางไว้ไหมครับผม นี่ครับผม ในคลิปก่อนๆนู้นบางสองปีที่แล้วนะครับ คลิปก่อนๆสองปีที่แล้ว ที่ผมมาปลูกให้เบิ่งนั่นคลิป มันจะมีคลิปย้อนย้อนหลังไปอีก ปีที่แล้วครับผม คลิปมาปลูกนะครับ ที่ปลูก ปลูกต้นเอียงสี่สิบห้าองศานั่นแหละครับ นี่แหละครับ เห็นบ่เขางัดขึ้นเองเขาเนาะครับเขาตั้งโตขึ้นได้เห็นบ่ครับ ผสมผสานครับยางนายาวไปประมาณสองสองสามปี อายุประมาณสามปียางนา ถ้าจำบ่ผิดนะครับ อืมนี่ครับ บักสีดา เอาเทศเลยแล้วกัน กินเลย นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง เอากินเลยโลดอืม มีหน่วยเดียวครับผม กับหน่วยอ่อน นี่ครับ เบื้องล่างน้ำครับผม ปลอดสารพิษครับผม กินกันให้เห็นเลย กรอบ เหมือนกันครับเด้อ เหมือนกัน มือใหม่หัดปลูก ถางออก ตัดออกก่อนหน้านี้ประมาณสองชั่วโมงกว่าๆ ฉีก ตัดถางออกครับ ฉีกกิ่งออก ให้เขาแต่งตัวเขาไวๆ ให้เขางามไวๆครับผม ปลูกไว้ทั้งหมดหกต้นครับผม แต่ว่าตายไปต้นหนึ่ง ตรงจุดที่ตายนั่นได้ปลูกฝรั่งไว้ครับ หรือ หรือบักสีดาบ้านเฮานั่นล่ะ ปลูกสีดาไว้ไว้ นี่ครับ นี่ต้นที่สี่ครับผม ใหญ่ ใหญ่ต่างกันอยู่ได้ครับ บ่ได้ใส่ปุ๋ยเพิ่มเลยครับนี่ รดน้ำ แต่บ่รู้ว่าผู้เฒ่าเพิ่นอยู่ อัน พ่อเฒ่าแม่เฒ่าเพิ่นได้ใส่ปุ๋ยให้บ่ น่าสิใส่อยู่ บ่ได้ แต่ว่าปุ๋ยขี้งัวนี่บ่ได้ใส่เพิ่มครับผม ตั้งแต่ปลูกพุ้น บ่ได้ใส่นะครับเด้อ โคนยังคือเก่า นี่ครับ ปลูกแบบผสมผสาน แต่ว่าสิได้กินหน่วยบ่บักพร้าวนี่ มันปลูกผิดหม่องผิดจุด มันปลูกใกล้ต้นไม้ใหญ่ครับผม นี่ครับ วิธีปลูก ปลูกเอียง สี่สิบห้า องศา นี่ครับ นี่ คลิปย้อนหลังมีเด้อครับเด้อ มือใหม่หัดปลูกมะพร้าวน้ำหอม นี่ครับ เดี๋ยวมันตั้งโตขึ้นเองครับผม เอียงไว้ สี่สิบห้า องศาไปทางทิศตะวันออกครับผม ตั้งโตขึ้นได้อีหลีนะครับเด้อ ตั้งโตขึ้นเองครับผม อันนี้ก็เข้ามาเป็นป่ายางนาคือเก่าครับผม ปลูกพร้อมกันพุ้นล่ะครับ ปลูกพร้อมกัน ต้นยางนากับพะยูง นี่พะยูงนะครับเด้อ อายุประมาณสามปี นี่ สามปี แต่รด รดน้ำตลอดครับผม รดน้ำใส่ปุ๋ย นี่ครับผม ได้กินปุ๋ยจากอิหยัง ได้กินปุ๋ยจากหญ้านี่ครับ หญ้าหวานนี่ครับ หญ้าหวานอิสราเอลนี่ ปลูกหญ้าหวานไปก็ใส่ปุ๋ยหญ้าไปนำครับผม เอ้า เฮ็ดหยังเนาะพ่อใหญ่ ฮะ อ๋อ ครับผม พ่อใหญ่เพิ่นมาหาเกี่ยวหญ้าครับผม นี่แหละครับ เป็นการปลูกป่าแบบผสมผสานนะครับ อ้อยครับผม พันธุ์อิหยังบุล่ะนี่ โอ้ อ้อยหวานกรอบบ่ พันธุ์อิหยังน้อนี่เนาะ ผมก็บ่ฮู้ ต้องถามแม่ใหญ่เพิ่นผู้เอามาปลูก แม่เฒ่า แม่ยาย แม่ยายเพิ่นเอามาปลูกไว้ให้ ปลูกไว้กิน หรือไว้ ไว้เฮ็ดแนวบ่ งามอยู่เด้ งามอยู่เด้นี่ พันธุ์อิหยังน้อนี่เนาะ เพชรน้ำผึ้งบ่นี่ หรืออิหยังบ่ฮู้ อ้อยอิหยัง พันธุ์อิหยังล่ะ ลืมแล้ว โอ้ จักสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับ ปลูกไม้ ปลูกป่า ปลูกกกไม้แบบผสมผสานครับผม ลูกอีสานพรานจําเป็นครับผม ฮักกันมั่นแก่น ฮักแพงแบ่งปันกันคือเก่าครับผม คลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงส่ำนี้ครับผม ฮักกันไว้ดีกว่าซังกันเนาะครับเนาะ คันได้ขึ้นขี่ช้างกางร่มเป็นพญา อย่าสุ สุลืมชาวนาผู้ขี่ควายควานกล้าเด้อครับเด้อ ได้เป็นพญานั้นอย่าสิวางมาดใหญ่ ได้กินแกงไก่ต้มอย่าลืมก้อยขี้กะปอมครับผม พ่อแม่พี่น้องเด้อ ผู้ใดไปอยู่ไกลๆ พ่อไกลแม่ก็คิด คิดฮอดบ้านคือผมบ่นี่ มาเห็นจั่งซี้ก็ผู้เฒ่าเพิ่นเฮ็ดไว้ท่า ก็คิดฮอดเพิ่นเนาะครับเนาะ เป็นป่าล้อมแดนครับผม มีแดน เขตแดนอยู่หั่นครับผม คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหล้วครับเนาะ ขอบคุณครับที่ชมคลิปครับผม